เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ ผมครูโพธิ์ทองบุษราคำตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ แล้วก็ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประจำแผนกวิชาช่างกลโรงงาน วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีครับ รายวิชาที่จัดการเรียนรู้ ที่เลือกใช้ก็คือวิชางานวัดละเอียดนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าในการวัดการตรวจสอบงานเนี่ยเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่มีผลสำคัญต่อกระบวนการผลิต ที่ทำให้สามารถผลิต ชิ้นงานได้ตรงความต้องการของลูกค้า นะครับ และเพื่อให้การวัดและตรวจสอบงานนั้นมีความแม่นยำนะครับ เราจะต้องควบคุมปัจจัยที่มีผลต่อการวัดและตรวจสอบงาน นั่นก็คือการใช้เครื่องมือวัดที่มีคุณภาพ วิธีการวัดที่ถูกต้อง ความชำนาญหรือประสบการณ์ของผู้วัด แล้วก็สภาพแวดล้อมที่ทำการวัดในขณะนั้น โดยความคลาดเคลื่อนต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่าเกิดจากสาเหตุใด และทำการลดการคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นนั้นให้น้อยที่สุด เพื่อให้สามารถวัดงานได้อย่างถูกต้องและแม่นยำนั่นเองนะครับ และปัจจัยหนึ่งนะครับนะที่นะส่งผลต่อความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากตัวของผู้วัดเองก็คือการใช้แรงกด ที่ใช้ในการวัดงาน แรงกดคือแรงที่กระทำระหว่างตัวชิ้นงานกับเครื่องมือวัด ตัวอย่างเช่น การใช้เวอร์เนียร์คาลิเปอร์วัดหรือตรวจสอบงาน หรือการใช้ Dian Height Gauge ในการวัดความสูงของชิ้นงาน ซึ่งจะต้องใช้แรงกดที่พอดีและเท่ากันทุกครั้งเพื่อให้ได้ค่าของการวัดงานที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ สอดคล้องกับการทำแบบทดสอบของนักศึกษาระดับปวส ปี 1 กลุ่ม 3 สาขางานเครื่องมือกล สาขาวิชาช่างเทคนิคการผลิตวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี ที่ได้ทำการ ทำแบบทดสอบนะครับในเรื่องของการวัดและตรวจสอบงานนะโดยใช้เครื่องมือก็คือ Dian Height Gauge กับเจ้าตัว Skipper นะในการวัดความสูงของชิ้นงาน ซึ่งผลของการวัดและตรวจสอบที่นักเรียนนักศึกษาได้ทำแบบทดสอบนั้นนะครับ ผลปรากฏว่าผลการวัด หรือค่าที่ได้จากการวัดนั้นนะต่ำกว่าเกณฑ์ที่คาดหวังนะครับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับนะเพื่อเป็นการลดความคลาดเคลื่อนของการวัดและตรวจสอบงานอันมีสาเหตุมาจากการใช้แรงกด นะกับเครื่องมือนะที่ใช้ในการตรวจสอบ เพื่อให้ผู้เรียนนั้นสามารถที่จะวัดงานตรวจสอบงานได้มีความแม่นยำและถูกต้องมากขึ้นนะครับ ผมเองจึงได้คิดแก้ปัญหาพัฒนา หน่วยการเรียนที่8นะเรื่องการวัดงานและตรวจสอบงานโดยใช้นาฬิกาวัด ซึ่งจะได้มีการประยุกต์ใช้นะครับเจ้าตัวเครื่องมือที่เป็นอยู่ในกลุ่มของนาฬิกาวัดนะครับ มาใช้ในการตัดแรงนะครับ เพื่อลดหรือแก้ปัญหานี้ เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะในเรื่องของการวัดงานโดยใช้นาฬิกาวัด แล้วก็ปรับประยุกต์นาฬิกาวัดนี้เข้ากับเครื่องมือวัดชนิดอื่นๆ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหา โดยชุดการสอนวิชางานวัดละเอียดนี้นะครับถูกจัดสร้างขึ้นนะครับใช้ในการจัดการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับ มีทั้งหมดเรียน 3 คาบต่อสัปดาห์ รวม 54 คาบต่อภาคเรียน โดยจัดการเรียนการสอนโดยยึดแนวทางการปฏิบัติงานทั้งรูปแบบแล้วก็เนื้อหารายวิชานะครับ ตามมาตรฐานของสำนักงานมาตรฐานอาชีวศึกษา นะครับโดยมีวัตถุประสงค์นะครับของรายวิชาหนึ่งเพื่อให้ผู้เรียนนั้นเข้าใจหลักการใช้งานของเครื่องมือวัด มีทักษะในการปฏิบัติงานในการใช้เครื่องมือวัด มีทักษะการบำรุงรักษา เครื่องมือวัด แล้วก็มีกิจนิสัยในการทำงานอย่างมีระเบียบแบบแผน สร้างสรรค์มีความรับผิดชอบต่อตนเองและก็ส่วนรวมด้วยนะครับกลุ่มผู้เรียนนะครับที่เลือกใช้ ในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้ก็คือเป็นนักศึกษาระดับปวส 1 กลุ่ม 3 สาขางานเครื่องมือกล สาขาวิชาช่างเทคนิคการผลิตวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี นะครับโดยมีรูปแบบของการจัดการเรียนนะครับนะแบบเมียบ โดยมีขั้นตอนและกิจกรรมในการจัดการเรียนรู้แบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอน ก็คือ M Motivation ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ 2 นะครับ I Information ขั้นการให้เนื้อหาสาระการเรียนรู้นะครับ 3A Application ขั้นพยายามนะครับ 4 P Progress ขั้นสำเร็จนั่นเอง มีรูปแบบของการจัดการเรียนรู้นะทั้งแบบบรรยาย สอนแบบถามตอบ สอนแบบสาธิต รวมกันทั้ง 3 กิจกรรมในการจัดการเรียนรู้ สื่อนะครับประกอบการจัดการเรียนรู้นะครับ ก็จะมี ใช้กระดานดำไว้บอร์ด ชิ้นงานจริงนะครับ ให้เด็กได้ทำการฝึกวัด ใช้ PowerPoint แล้วก็เครื่องมือวัดนะครับ ให้นักเรียนได้ฝึกใช้งาน การวัดผลประเมินผลแล้วก็การเก็บคะแนนนะครับ ก็ จะได้จากการที่ผู้เรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนนะครับ ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ มีใบงานนะครับ มีใบมอบหมายงาน ใบสังเกตพฤติกรรมในการเรียนรู้ในขณะที่ผู้เรียนนะครับ ฝึกปฏิบัติงานนะครับ โดยในการจัดการเรียนรู้หน่วยการเรียนที่ 8 เรื่องงานวัดและตรวจสอบงานโดยใช้นาฬิกาวัด ใช้เวลาในการจัดการเรียนรู้ทั้งหมด 3 ชั่วโมง แล้วก็ได้บันทึก วิดีทัศน์นะครับนะกิจกรรมในการเรียนรู้ 60 นาที หลังจากนั้นนะครับนะก็จะให้ผู้เรียนนะครับได้ฝึกทักษะในเรื่องของการใช้เครื่องมือในการวัดงานนะครับ โดยใช้ Dian Test Indicator ร่วมกับ Dian High Gauge ในการวัดตรวจสอบงานนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผู้เรียนได้ทำการใช้เครื่องมือนะครับ แล้วก็ทำการวัดงานแล้ว ผู้เรียนก็จะทำการจดบันทึกค่าที่ได้ในแบบรายงานผลของการวัด จนครบทุกคนนะครับ ให้แล้วเสร็จภายในคาบเรียนนั้นนะครับ ในส่วนของ ผลลัพธ์ผลงาน ผลการปฏิบัติงานการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับ ได้มอบหมายให้ผู้เรียนนั้นนะครับ ไปทำการวัดและตรวจสอบงาน ชิ้นงานผลิตทางด้านอุตสาหกรรม นะโดยรูปแบบของการจัดกิจกรรมนั้นแบ่งการเรียน รู้ออกเป็น 3 กลุ่มนะครับ ซึ่งในแต่ละกลุ่มจะได้ชิ้นงานไปแล้วก็ทำการวิเคราะห์ตัวชิ้นงานนะครับ ว่าชิ้นงานตัวนี้มีรายละเอียดอะไรบ้าง ต้องใช้วิธีการวัดอย่างไร เลือกเครื่องมือตัวไหนนะครับ มาใช้ในการวัดหรือตรวจสอบชิ้นงานนะครับ หรือตำแหน่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายไป โดยผู้เรียนในแต่ละคนนะครับจะทำการวัดนะครับ จุดวัดทั้งหมด 2 จุดนะครับ หลังจากผู้เรียนได้ทำการวัดนะครับ ชิ้นงานนะตรวจสอบงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้เรียนจะต้องทำการจดบันทึกนะข้อมูลที่ได้ในแบบรายงานผลของการวัดนะครับ แล้วก็สรุปรายงานผลเป็นรายบุคคลนะครับหน้าชั้นเรียนนะครับในลำดับต่อไป ซึ่งกระบวนการจัดการเรียนรู้หน่วยการเรียนที่ 8 เรื่องงานวัดและตรวจสอบชิ้นงานโดยใช้นาฬิกาวัดนี้นะครับ เป็นชุดการสอนที่สร้างขึ้น ให้มีความสอดคล้องกันทั้งคำอธิบายรายวิชา เนื้อหากิจกรรมในการเรียนรู้ และการวัดผลประมวลผล ผู้ให้ผู้เรียนนั้นได้มีประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้ครั้งนี้นำไปใช้ในการแก้ปัญหา และพัฒนาทักษะของตนเอง ในด้านของการวัดและตรวจสอบงาน ชิ้นงานทางด้านอุตสาหกรรม ให้มีความแม่นยำถูกต้องนะครับ ตามจุดประสงค์การเรียนรู้การวัดและตรวจสอบ ชิ้นงานผลิตภัณฑ์ทางด้านอุตสาหกรรมนั่นเอง ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็คือเหตุผลแรงจูงใจในการจัดทำชุดการสอนหน่วยการเรียนที่ 8 เรื่องงานวัดและตรวจสอบงาน โดยใช้นาฬิกาวัดนั่นเอง กับผมเองนะครับก็ขอจบการนำเสนอ แรงบันดาลใจนะครับในการจัดทำชุดการสอนครั้งนี้นะครับ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอขอบคุณครับ